สวัสดีค่ะ มาค่ะมาเปิดกล่องกับรัฐค่ะ ถ้าสั่งของมาอีกแล้วนะคะ สั่งต้นไม้นะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะ มีพลาสติกแบบนี้ห่อหุ้มมาด้วยนะ มาแกะพร้อมกันเลยค่ะ สั่งต้นไม้มานะคะ สั่งต้นไม้มาเดี๋ยวเราจะมาแกะ ต้นไม้มงคลนะ เขาห่อมาอย่างดี Amazon นะคะ สั่งชิ้นนี้ เสร็จแล้วทีนี้รัฐก็ไปอัปเดตเครื่องมือถือของรัฐนะคะ Amazon อันเก่าของรัฐก็เลยหายไปเลย มาดูพร้อมๆกันนะคะว่าสวยไหม นี่ค่ะเป็นต้นไม้ ต้นไม้มงคลนะคะ ต้นไม้มงคล เขาแพ็คมาแบบนี้นะคะ แพ็คมาสวยนะคะ สวยค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขา เราก็จะไปเอากระถางใหญ่มาใส่นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ เหมือนในรูปเลย เป็นต้นไม้มงคลนะคะ เป็นต้น กึกแก่นนะคะ นำเงินนำทองนะคะ นะคะเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นเหมือนรูปหัวใจอยู่ตรงกลางนะคะ สวยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยนะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จะไปเอากระถางใหญ่มาใส่ โอเคค่ะ สวยงามค่ะ แกะให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็จะไปเอากระถางใหญ่มาใส่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วได้กระถางมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางให้ตัวเล็กนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในกระถางใหญ่นี้ นะคะ แล้วก็จะทำเป็นโพรงก่อน ทำเป็นหลุมก่อนนะ ทำเป็นหลุมให้เขาก่อน แล้วก็จะเอาออกจากหลุม เอาออกจากกระถาง ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาดิน ใส่ลงไปอีกรอบหนึ่ง สวยนะคะ สวยเหมือนในรูปเลยนะคะ ต้นนี้รวมแล้วค่าส่งบวกค่าส่งแล้วประมาณ22 ยูโรนะคะ19 ยูโรนะคะ บวกค่าส่งแล้วเป็นประมาณ22 ยูโรนะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วรัฐก็จะเอา น้ำยามาลดให้เขานิดหนึ่งนะ เราจะเอาน้ำยาตัวนี้ลดให้เขานิดหนึ่งนะคะ นิดหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำยาตัวนี้ใส่ไปหนึ่งฝานะ รดต้นไม้ดอกไม้ทั่วไปนะคะ ใส่ลงไปในน้ำหนึ่งฝา นะคะ แล้วก็จะเอากระถางตัวนี้มาลองนะ เพราะว่ากระถางตัวนี้เขาจะมีรูอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็จะวางลงไปแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำลงไปได้เลยนะ รดให้ชุ่มเลยนะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต้นไม้ของเรา โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวยงามนะคะ หาซื้อมาตั้งขอบหน้าต่างได้นะคะ เป็นต้นไม้กึกนะคะ ต้นไม้เงินนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นรูปหัวใจเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ตรงกลางเขาเนี่ย สวยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ